วิชาวิทย์แล้วนะคะ หนูเอาแบบฝึกหัดวิทย์มาเลยลูก ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนส่งชื่อเหมือนเดิมนะคะ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ เข้ามาให้คุณครูในแชทด้วย คุณครูจะเช็คชื่อตามที่นักเรียนส่งมานะคะ แล้วก็เช็คจากงานนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ หนูส่งชื่อชั้นเลขที่เข้ามาให้ในแชทด้วยนะคะลูก คุณครูบอกแล้วนะคะ ว่าคุณครูเช็คชื่อจากที่นักเรียนส่งมา แล้วก็ งานนะคะ ที่เด็กๆส่งมา คนที่เข้ามาใหม่นักเรียนส่งชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ ต้นข้าวเข้ามาแล้ว ฟุกปาบออโต้แอนโอเคนะคะอ่ะต่อไปเด็กๆวันนี้นะคะ จะมาขึ้นต่อจากเรื่องเมื่อวานนะคะ วันนี้จะมาขึ้นเรื่องวัฏจักรน้ำเด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วก็เปิดไปหน้าที่สองร้อยสิบแปดเลยค่ะลูกสองร้อยสิบแปดนะคะ หนุนโอเคครับครูเช็คชื่อหนุนให้แล้วนะ เด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย แล้วเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่สองร้อยสิบแปดเลยนะคะ พร้อมยังเอ่ย บางปอนมาหรือยัง แพรวามายังคะลูก เอมอนนภัสมาหรือยัง นโมนดีมายังครับ ใบเฟิร์นมาหรือยังใบเฟิร์น กรกรมายังครับ ทั้งสองกรเลย มาวินมาแล้วโอเค ครูทวนงานตั้งแต่เริ่มเรียนออนไลน์โอเคเดี๋ยวท้ายคาบคุณครูจะทวนงานทั้งหมดให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโน้ตไว้ให้ในไลน์นะคะเด็กๆ โอเคพร้อมยังคะนักเรียน เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมายัง พร้อมแล้วกดหนึ่งเข้ามาเลยค่ะนักเรียน พร้อมเรียนแล้วกดหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ อ่ะโอเคนะคะวันนี้ขึ้นวัฏจักรน้ำนะเดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอแป๊บนึง อ่านักเรียน PowerPoint ของครูหรือยังคะ เห็นเลย เห็นหรือยังคะนักเรียนเห็น PowerPoint ไหม ครูแชร์หน้าจอให้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นยังเอ่ย เห็นแล้วนะ อ่าโอเค เห็นแล้วนะคะ โอเค เด็กๆ ครูเริ่มสอนแล้วนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราลองทำกิจกรรมลองทำดูก่อนนะคะ เพื่อทบทวนความรู้นะคะ เขาจะมีแผนภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีหมายเลขทั้งหมดเนี่ยห้าหมายเลข ให้นักเรียนเอาคำเอ่อเอาคำตอบที่เขาให้มาเนี่ยมาใส่ตรงหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ว่าแผนภาพที่เขาให้มาเนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับวัฏจักรน้ำอ่ะมาดูที่หมายเลขหนึ่งก่อน หมายเลขหนึ่งคุณครูถามว่ามันคือภาพของอะไรคะลูก ตรงหมายเลขหนึ่งคืออะไรคะ ทันไหมคะ คนนี้เพิ่งเข้ามานักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่สองร้อยสิบแปดนะคะ กิจกรรมลองทำดูอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่สองร้อยสิบแปดนะคะ เขาจะมีแผนภาพมาให้นะคะ แล้วเขาก็จะให้คำตอบมานะคะ ทั้งหมดห้าคำตอบ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำตอบจากข้างบนลงไปใส่ในแต่ละหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันควรจะเป็นอะไร แล้วมันเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของน้ำอย่างไรนะคะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งณตำแหน่งที่หนึ่งคือภาพของอะไรคะนักเรียน ณตำแหน่งที่หนึ่ง นักเรียนเห็น PowerPoint อันนี้ของครูไหมคะ หมายเลขหนึ่งอะค่ะ ข้างล่างสุดเลย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ มองเข้าไปให้ในได้ค่ะ อ่ะ เห็นหรือยังคะ หมายเลขหนึ่ง ในภาพนี้คืออะไรคะ อ่า คือแหล่งน้ำนะคะ ถูกต้อง หมายเลขหนึ่งตรงนี้คือแหล่งน้ำนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตเห็นลูกศรข้างบนไหมคะ ลูกศรสีฟ้าฟ้า แหล่งน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงคะลูก แหล่งน้ำตรงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงคะ อ่า เกิดการระเหยถูกไหมคะ จากแหล่งน้ำเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์จะเกิดการระเหยถูกไหมคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์จะเกิดการระเหยคุณครูถามว่าแหล่งน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลว เกิดการระเหยเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายไปเป็นอะไรคะลูก กลายไปเป็นอะไรคะ การตอบมาว่าไอน้ำโอเค เก่งมากค่ะลูกนะคะ ไอน้ำนะคะจะเป็นสถานะแก๊สซึ่งระเหยมันมาจากของเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขสองก็คือไอน้ำนะคะ ต่อไป หมายเลขสาม หมายเลขสามคืออะไรคะลูก หมายเลขสามคืออะไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียนคือดวงอาทิตย์นะคะ และต่อไปหมายเลขสี่คืออะไรคะ หมายเลขสี่คืออะไร อ่าหมายเลขสี่คือฝนถูกไหมคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ จะเปลี่ยนเป็นไอน้ำนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไอน้ำก็จะลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วเมื่อไปเจอกับความเย็นด้านบนชั้นบรรยากาศนะคะ ไอน้ำต่างๆเหล่านี้จะรวมตัวกันนะคะ ก่อตัวเป็นเมฆ หลังจากที่มันรวมตัวกันแล้วเนี่ยมันมีปริมาณที่มากๆนะคะ ก้อนเมฆอันนี้จะไม่สามารถรับน้ำหนักของหยดน้ำต่างๆพวกนี้ไว้ได้นะคะ สุดท้ายก็ตกลงมาเป็นฝนกลับมาสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขสี่คือภาพของฝนนะคะ ต่อไปหมายเลขห้า หมายเลขห้าคือภาพของอะไรคะนักเรียน หยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้าคืออะไรคะอันนี้ที่อยู่ในสถานะของแข็ง อ่าเก่งมากเด็กๆตอบเข้ามาว่าหิมะนะคะ ทันไหมเอ่ย เด็กๆทันใช่ไหมคะ อ่าโอเคครูไปต่อนะคะ นักเรียนดูตามในแบบฝึกหัดนะคะ ตรงนี้ยังไม่ต้องจด มีอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าเดิมเลยค่ะ เขาบอกว่าวัฏจักรน้ำนะคะ นักเรียน มันเป็นการหมุนเวียนของน้ำในรูปแบบเดิมซ้ำๆแล้วก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ระหว่างน้ำในบรรยากาศ น้ำในบรรยากาศก็คือไอน้ำค่ะ ไอน้ำที่มันระเหยขึ้นมาจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือน้ำผิวดิน น้ำผิวดินคืออะไรคะลูก น้ำผิวดินคืออะไรรู้จักไหม เด็กๆ น้ำผิวดินคืออะไรคะ ตามทันไหมเอ่ย เด็กๆคุณครูถามว่าน้ำผิวดินนักเรียนรู้จักไหมคะว่ามันคืออะไร ตอบเข้ามาด้วยนะคะลูก อ่าหนุนบอกว่ามันคือพวกแม่น้ำลำคลองหรือทะเลถูกไหมคะ น้ำผิวดินนะคะ คือพวกแม่น้ำลำคลองหรือทะเลหรือมหาสมุทรนะคะ พวกนี้จัดเป็นน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินนะคะ คุณครูถามต่อว่าแล้วน้ำใต้ดินคืออะไรคะลูก น้ำใต้ดินคืออะไรคะ น้ำใต้ดินคืออะไร สิงโต สิงโตตอบคุณครูหน่อยนะคะ น้ำใต้ดินคืออะไรลูก สิงโตยังอยู่ไหมคะ น้ำใต้ดินคืออะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะลูก น้ำใต้ดินก็คือน้ำบาดาลนะคะอ่าพวกน้ำใต้ดินอ่าน้ำในบรรยากาศหรือน้ำผิวดินพวกนี้นะคะอ่ามันจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มาจากพฤติกรรมต่างๆในการดำรงชีวิตของทั้งมนุษย์สัตว์แล้วก็พืชนะคะครูถามว่าพืชเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรกับวัฏจักรน้ำนักเรียนพืชมีการคายน้ำแล้วก็มีการสังเคราะห์แสงถูกไหมคะ ซึ่ง น้ำในพืชเนี่ยค่ะในใบค่ะมันจะระเหยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะแล้วมันก็วนอยู่แบบนี้ค่ะวนเวียนอยู่ในรูปแบบเดิมซ้ำๆต่อเนื่องกันนะคะของน้ำในบรรยากาศก็คือไอน้ำที่มันระเหยมาจากพวกแหล่งน้ำตามธรรมชาติหรือว่าออกมาจากปากใบของพืชนะคะวนเวียนอยู่แบบนี้เป็นวัฏจักรของน้ำนะคะ คุณครูไปต่อนะ อ่าต่อไปเด็กๆเห็นสไลด์นี้ไหมคะ เดี๋ยวครูแคปเข้าไปให้ดูนะคะแล้วเรียนเอาสมุดขึ้นมาจดตามนะ สไลด์นี้ให้จดนะคะจดตามนะคะลูกคุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้ให้สีแดงๆอ่าคุณครูส่งเข้าไปให้ในแชทแล้วค่ะ สีแดงคือสิ่งที่นักเรียนต้องจดตามนะคะลูกเขาบอกว่าวัฏจักรน้ำนะคะเป็นวัฏจักรที่สำคัญมากๆในระบบนิเวศนะคะเพราะว่าเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของทั้งมนุษย์แล้วก็พืชถูกไหมคะมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคหรือชำระล้างร่างกายนะคะพืชเองก็จำเป็นต้องใช้น้ำในการเจริญเติบโตถูกไหมคะถ้าพืชไม่มีน้ำหรือไม่ใช้น้ำในการเจริญเติบโตพืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมคะลูก พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยขาดน้ำได้ไหมคะ เห็นไหมคะนักเรียนไม่เห็นหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาใหม่ อ่าส่งให้ใหม่แล้วนะคะ ชัดไหม อ่ะไป ต่อนะคะเขาบอกว่าเอ่อมันเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของทั้งมนุษย์แล้วก็พืชนะคะเพราะว่าทั้งมนุษย์เองแล้วก็พืชเนี่ยจะต้องการใช้น้ำในการเจริญเติบโตในการอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็พืชเนี่ยใช้น้ำทำไมคะลูก ในการ ดำรงชีวิตนะคะใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงลำต้นหรือใบนะคะแล้วรากของพืชเองเนี่ยยังช่วยน้ำในดินอยู่ด้วยถูกไหมคะเคยสังเกตไหมเด็กๆที่ที่มีต้นไม้เยอะๆค่ะในป่า เวลาที่ฝนตกลงมาค่ะรากของพืชพวกนี้จะอุ้มน้ำให้อยู่ในดินทำให้หน้าดินเนี่ยไม่พังทลายลงมานะคะอันนี้เป็นประโยชน์ของต้นไม้หรือต้นพืชนะคะ ที่ใช้ร่วมกันกับน้ำนะคะแล้วเขาก็บอกว่าการหมุนเวียนน้ำเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็น กระบวนการทางกายภาพเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพใช่ไหมคะ อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะถูกไหมคะคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะจะไม่ก่อให้เกิดสารใหม่อย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะของสสารหรือการละลายของสารในน้ำเป็นต้นนะคะแล้วถามต่อว่าวัฏจักรของน้ำเนี่ยมันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไร นักเรียนคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะลูกถึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แหล่งน้ำตามธรรมชาติมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ตอบเข้ามาด้วยนะคะนักเรียน แหล่งน้ำตามธรรมชาติเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ อ่า เก่งมากนะคะ เกิดการระเหยนะคะ ซึ่งการระเหยกลายเป็นไอเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะคะ โดยที่เปลี่ยนจากสถานะของเหลวไปเป็นไอน้ำที่ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะ แต่ไม่ได้เกิดสารใหม่ เราจึงจัดวัฏจักรของน้ำเนี่ยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ทันใช่ไหมคะ สีแดงๆที่คุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้ นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ จดบันทึกลงในสมุดตามด้วยนะคะ อันนี้คุณครูผ่านแล้วนะ สไลด์นี้ ผ่านนะคะ ต่อไปมาดู เขาบอกว่าน้ำนะคะในโลกของเราเนี่ยค่ะนักเรียน ถ้าแบ่งโลกออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบของโลกอยู่ทั้งหมดสามส่วน อีกหนึ่งส่วนจะเป็นดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกของเราเนี่ยมีน้ำอยู่มากกว่าดินนะคะ น้ำเป็นสามส่วนนะคะ ดินคือหนึ่งส่วน ซึ่งน้ำที่มีปริมาณมากที่สุดในโลกคือน้ำอะไรคะลูก น้ำจืดหรือน้ำเค็ม น้ำจืดหรือน้ำเค็มคะ แหล่งน้ำบนพื้นโลกเนี่ยค่ะลูก อ่า เก่งมากนะคะ แหล่งน้ำบนผิวโลกหรือบนหรือบนพื้นโลกนะคะ จะเป็นน้ำเค็มซะส่วนใหญ่นะคะ รองลงมาก็คือน้ำจืดนะคะ สไลด์นี้เห็นไหมคะ ครูแคปส่งเข้าไปให้ในไลน์นะคะ ตรงไหนที่ครูเน้นเอาไว้ให้ค่ะ นักเรียนจดบันทึกลงไปในสมุดได้เลยค่ะ ตามทันไหม ย้ำอีกรอบหนึ่งนะสำหรับสไลด์นี้นะคะ ถ้าเราแบ่งโลกออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ เราจะแบ่งคือสามส่วนเนี่ยคือน้ำแล้วอีกหนึ่งส่วนคือดินนะคะ ซึ่งในสามส่วนนี้นะคะ นักเรียนมันเป็นน้ำทั้งหมดเลย แล้วก็น้ำนะคะ แหล่งน้ำบนผิวโลกหรือผิวดินของเราเนี่ยที่มีปริมาณมากที่สุดคือน้ำเค็มนะคะ รองลงมาคือน้ำจืดนะคะ ปริมาณน้ำเค็มมีมากที่สุดนะคะลูก คุณครูไปต่อนะคะ อ่าใช่ค่ะนักเรียนจดตัวสีแดงกับสีเขียวๆค่ะที่คุณครูเน้นไว้ให้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สองร้อยสิบเก้า เราจะมาสร้างแบบจำลองการเกิดวัฏจักรของน้ำนะคะ อย่างง่าย เปิดกิจกรรมหน้าที่สองร้อยสิบเก้าหรือยัง กิจกรรมนี้นะคะเราจะมาสร้างแบบจำลองการเกิดวัฏจักรของน้ำนะคะเขาบอกว่าจุดประสงค์ในการทำกิจกรรมนี้นะคะเพื่อให้เราเนี่ยสร้างแบบจำลองแล้วก็ใช้แบบจำลองอันนี้นะคะอธิบายการเกิดวัฏจักรของน้ำนะคะ ปัญหาที่เขาระบุมาให้ก็คือแสงแดดเนี่ยมีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำหรือไม่ นักเรียนคิดว่าแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะคะนักเรียนหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำไหมคะ มีหรือไม่มีคะลูก ตอบเข้ามาด้วยนะคะ เอิร์ธเอิร์ธอยู่ไหมเอิร์ธกิติศักดิ์ตอบคุณครูหน่อย คุณครูถามว่าแสงแดดหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะมีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำไหมคะ อ่าหลายๆคนตอบเข้ามาว่ามีครูถามต่อว่าแล้วมันมียังไงคะลูก มีผลยังไงคะ แสงแดดเนี่ยมีผลอย่างไรต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำหนุนตอบว่า